ใครจะยืนหนึ่งเรื่องไหนราศีไหนสัปดาห์นี้มาดูกันเลย ราศีที่ยืนหนึ่งสุดๆ เพราะพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีนี้ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองทุ่มสี่สิบหกนาที นั่นก็คือราศีสิงห์นั่นเองจ้า เฮงยืนหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงินมีผู้ใหญ่ส่งเสริมงานประจำมีเกณฑ์ขยับขยาย มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง และยังมีช่องทางในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้น ถ้ามีโอกาสชาวราศีสิงห์แน่นอนครับ เมื่อพระอาทิตย์ยกย้ายก็ต้องบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้าและแสงสว่างนั่นเอง และมีโอกาสชาวราศีสิงห์สวดบทโมรปริตซึ่งเป็นบทคาถาพญายุงทองโพธิสัตว์นะครับ สวดมนต์บทโมรปริตเพื่อขอบคุณพระอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างแก่โลก และให้ชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงครับราศีที่ต้องระมัดระวัง สามราศีนี้ต้องระวังที่สุดในสัปดาห์นี้เลย นั่นก็คือราศีมังกรครับ อีกหนึ่งราศีเลยคือราศีเมษ และอีกหนึ่งราศีคือราศีพฤษภครับ ราศีมังกรต้องระวังจากดาวเสาร์และดาวเกต ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมสุขภาพ อันนี้จะมีเรื่องเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงยานพาหนะให้ดีเป็นพิเศษด้วย ต้องใส่ใจนิดหนึ่ง ระบบเบรก ผ้าเบรก ยาง ดอกยาง รวมไปถึงที่ปัดน้ำฝนนะฮะ ต้องดูแลกันนิดหนึ่ง อีกหนึ่งราศีเลยคือชาวราศีเมษต้องระวังเรื่องของหาย เรื่องของผิดพลาดด้านเอกสารสัญญา คดีความต่างๆ อันนี้ชาวราศีเมษต้องระมัดระวัง แต่มีเกณฑ์ได้ของถูกใจใช่เลยจากคนรัก รวมไปถึงจะมีคนมาแบบชอบเราแบบคลั่งไคล้จากอิทธิพลของดาวราหู และเช่นเดียวกันเมื่อราหูส่องชีวิตของเรา เราก็จะต้องทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นเดียวกับชาวราศีมังกรนั่นเองครับ อีกหนึ่งราศีเลยคือชาวราศีพฤษภครับ ต้องระมัดระวังเรื่องหกล้ม เรื่องของมีคมต่างๆนะฮะ บาดแผลจากของมีคมมีดบาด หรือว่าตะปูตำอย่างนี้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังแม้แต่เรื่องของเล็บก็อย่าไว้ยาวนะฮะ ต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่จะมีโชคดีจากความฝันและก็คนใกล้ชิด ชาวราศีพฤษภแม้จะต้องระมัดระวังเรื่องของมีคม เรื่องอุบัติเหตุบ้าง แต่มีโชคจากความฝันและจากคนใใกล้ชิดครับ ถ้ามีโอกาสก็บริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง และเกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่าง ทั้งสามราศีนี้สวดบทโมระปริตด้วยเช่นเดียวกันครับ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเรา และสร้างทานบารมีด้วยการถวายแสงสว่างจะเป็นเทียนหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างก็ได้เช่นเดียวกันครับ